อันนี้ท่อหดเส้นหนึ่งซื้อมาเท่าไหร่นะ
20
20 บาทเดี๋ยวให้เขาดูปลายกันนะถือไว้ นี่นะครับ เรายัดเข้าด้านนี้ ยัดเข้าด้านนี้นะครับดึงเข้าดึงออกยัดเข้าด้านนี้ เสร็จแล้วก็ยัดจากเส้นนี้นะครับล่อมาเรื่อยๆจนไปถึงนู่นแล้วทีนี้ก็จะเป่าให้ดูโอเค เส้นละ20 บาทซื้อตามร้านขายเครื่องเสียงทั่วไปนะครับ เปิดเบอร์2ครับนี่คือเบอร์2ครับ นี่คือใช้ตัว เป่าความร้อนครับเป่ามันก็จะหดเข้าไป ถ้าไม่มีเป่าความร้อนก็ใช้ไฟแช็กครับแต่ต้องฝีมือ นี่ครับมันเริ่มหดเข้าไปแล้วครับ สตีฟ จ็อบส์ไม่ได้คิดเพื่อสิ่งนี้ครับเขาให้เราใช้ เราคนไทยครับก็มาดัดแปลงเอาเอง นี่หดเรียบร้อยแล้วครับ
เหมือนช่าง professional อะ
มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่คือด้านหัวที่เสียบกับโทรศัพท์ ด้านหัวที่เสียบโทรศัพท์มันเหลือครับเราก็ต้องทำสองชั้น นี่ครับ เมื่อเป่าเรียบร้อยแล้วรอชั้นที่ 2ครับดันเข้าไปให้มันสนิทปุ๊บ
จะทำบ้างเหรอพี่โน้ต
แล้วแต่ว่าต้องการแบบไหนก็เป่า เริ่มหดแล้วนะครับ
ตอนหัวมาใช่ไหม
ใช่ใช่
ของพี่โนแหละ
ทำให้แล้ว
ทำแล้ว
เรียบร้อยครับ
ยี่มา
ฝากยูไลท์ลงด้วยนะครับ
กี่บาทกี่บาทพี่บุริตคิดค่าหัวกี่บาท